ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกรนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณว่าชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้น ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินนั้นองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนับว่าเป็นองค์ประกอบไพ่ที่ดีเลยนะครับมีความก้าวหน้ามีเรื่องราวของความสำเร็จมีความชื่นมื่นมีเรื่องราวของการที่ได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุดินเป็นเรื่องราวที่คุณจะลงตัวเป็นอย่างดีโอกาสที่คุณจะติดขัดหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามาก็จริงนะครับแต่คุณก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้หมดเลยหรือคุณจะสามารถราบรื่นเกี่ยวกับในเชิงของธุรกิจสามารถทำธุรกิจให้เติบโตแล้วก็เป็นองค์ประกอบที่เรียกว่าจะสื่อถึงการที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการเงินได้ด้วยจึงเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณในเดือนนี้เป็นจุดที่ลงตัวแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองคราวนี้มาดูกันในแต่ละช่วงเวลากันบ้างนะครับสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็นับว่ามีความสำเร็จที่เด่นชัดกันเลยทีเดียวมีโอกาสที่คุณจะได้รับลาภผลที่ดีเกี่ยวกับการงานการเติบโตความก้าวหน้ามีเกณฑ์การโยกย้ายงานเกิดขึ้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานใหม่หรือการโยกย้ายคุณจะสำเร็จตามเป้าได้ด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่โอกาสใหม่ลู่ทางใหม่และก็จะได้รับสิ่งที่มอบมานะครับเป็นสิ่งที่ทุนถูกอกผูกใจและก็ประสบความสำเร็จได้ดีตามมานั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นมีความลงตัวเป็นอย่างดีเกี่ยวกับด้านการงานอุปสรรคต่างๆฝ่าฟันไปได้ทั้งหมดหรือเรื่องราวการงานของคุณก่อนหน้านี้ถ้าติดขัดก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ดีกันเลยทีเดียวคาดหวังความคืบหน้าคาดหวังได้คาดหวังความก้าวหน้าคาดหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คาดหวังได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะไพ่องค์ประกอบใบที่สองนะครับก็ถือว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังของคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวมีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายคุณมีเกณฑ์การเกื้อกูลมีเกณฑ์การสนับสนุนคุณทำอะไรก็มักจะเข้าตากรรมการเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ใครทำธุรกิจส่วนตัวก็จะเป็นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จจนมีโอกาสได้เลี้ยงฉลองจนชีวิตของคุณนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างฟู่ฟ้าหรูหรากันเลยทีเดียวทำให้ในเดือนนี้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับการงานของคุณที่จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้เจอกับเส้นทางที่ดีโอกาสที่ดีและก็ลู่ทางที่ดีเกี่ยวกับความสำเร็จนั่นเองฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ไม่ว่าคนที่จะทำงานประจำอยู่หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ล้วนแล้วแต่ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีจุดลงตัวกันเป็นอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินนะครับในเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าการงานดีแล้วการเงินของคุณก็ดีอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดนั่นแหละครับว่าแนวโน้มการเงินของคุณก็จะต้องดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าองค์ประกอบไพ่ใบแรกสื่อถึงความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งเงินและก็ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความอู้ฟู่และก็หรูหราในชีวิตของคุณนั่นเองทำให้ในเรื่องราวของการเงินของคุณเมื่อไพ่ปรากฏทั้งสองใบถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทั้งสองใบเลยทีเดียวครับเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเป็นไพ่แห่งความก้าวหน้าที่มีความสุขกันด้วยนะครับผสมผสานกันอยู่ ทำให้การเงินของคุณนะครับมีโอกาสได้รับตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังอยู่มีเกณฑ์การก้าวหน้ามีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการเงินแบบก้าวกระโดดได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตความสำเร็จคุณปรากฏขึ้นมาแล้วนั่นเองในช่วงของครึ่งเดือนแรกเป็นลักษณะของการขับเคลื่อนด้านการเงินเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่เกี่ยวกับการเงิน ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังเป็นลักษณะการเงินที่คุณจะสามารถได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีลักษณะการเงินที่คุณจะมีความสุขกับการได้ใช้เงินหรือกับการได้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยกันเลยทีเดียวส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นเป็นลักษณะของการที่คุณลุ้นได้เกี่ยวกับการเงินใหญ่เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เลยเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ว่าคุณมีแนวโน้มของความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าความรักของคุณในเดือนนี้ก็ลงตัวเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับกับความรักที่สนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จใครคาดหวังเกี่ยวกับคนโสดที่อยากจะมีคู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้สิ่งที่คุณคาดหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีคนเข้ามาชอบพอคุณคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจได้ด้วยเช่นเดียวกันจะสละโสดได้หรือครับได้เจอคู่ที่ถูกใจเข้ามาได้นะครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรก็ยังราบรื่นอยู่นั่นเองส่งผลทำให้เรื่องราวชีวิตของคนโสดลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีทำให้ความรักของคุณมีความราบรื่นเกิดขึ้นหรือมีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันกันเป็นอย่างดีส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการลงตัวเกี่ยวกับความรักจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์หรือการเติบโตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นนับว่าความรักของคุณค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ลงตัวมากๆกันเลยทีเดียวครับส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ต้องบอกว่านะครับอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงหรือการพูดจาอาจจะมีลักษณะของการไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างแต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไรครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นลักษณะของความสุขที่อยู่ร่วมกันได้อยู่ส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่ากับในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไรที่จะใหญ่โตตามมานะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ความรักของคุณก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกันย์นั่นเองก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณที่คุณจะมีโอกาสในการสำเร็จเกิดขึ้นมีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้ามีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่หรือโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ในการงานของคุณเกิดขึ้นได้ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินมีความชื่นมื่นมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสุขกับการใช้จ่ายนะครับด้านการเงินคุณเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันครับคนโสดก็ประสบความสำเร็จดีคนมีคู่ก็จะมีเกณฑ์การเติบโตมีความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันทำให้นะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีกันย์ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีมังกรเป็นเดือนที่ดีของคุณกันเลยทีเดียวล่ะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ